ก็สวัสดีผมวันนี้มาเล่นเป็นคีราบเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มา คุมมังกรนะ เป็นคุม L นะครับเรียกคุม L นะ นี่มีหน้าเดินรับโปกินนะไอ้ดีเลียให้ กูเหยียบอะไรของกูเนี่ยโอ้โหโตโร่มาปะ ผมจะได้เอาทุกคน เฮ้ยผมกดไม่ทันเปล่าวะได้อยู่สวย เฮ้ยหมดเลยว่ะทีมเอาจัด เรามีตัวต้นตัวเบรกต้นครับก็คือปู่ครับ โหต้นซิมหายครับแล้วก็มีตัว late game ครับบีบครับผมแล้วก็มีตัวกลางเกมนั่นก็คือกูเองนะครับ มีหน้า offlane นะตานี้ค่อนข้างที่จะเลี้ยงครับผม นะ แต่ว่าข้อเสียคือมันสองคอมันไม่ค่อยดีครับอย่างเช่น แก๊กคอแล้วยีน่าคออีกมันไม่มีตัวปิด damage นะครับข้อเสียนะ แต่ก็ มันก็แรงอยู่นะยีน่าถ้าออก damage โอเคผมก็ฟาร์มก่อนนะครับ โอเค ฟาร์มไปยาวผม เอเดนดอโอ้นี่ไง มันปิด damage ไม่ลงอะได้หนึ่ง ไปละ เมื่อกี้2 BS4 นะ เวอร์ว่ะทุกคน ไม่มีที่ให้ฟาร์มเฉย โอเคผมอันนี้ผมตัดมานะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมก็เลยตัดมานะแล้วก็ พวกผมลืมเสียเลยก็เลยตัดมาเนี่ยผมล้วงเรียให้ โอเค ทีมเขาบูทเงินเล่นมาได้ครับพวกผมเสียเลย แล้วก็ผมก็พยายามฟาร์มแก้อยู่นะครับอันนี้เหยียบเขาว่า คือเราต้องแก้เนี่ย เก็บแก้ไปก่อน สวยครับ เวลาเสียมันสวนหนักนะครับแรงนี้ โอเค ผมก็ค่อยเล่นไปก่อนนะ โอเคผม เราปล่อยกลางไปเลยครับเพราะว่า เราเสียกลางไว้ตั้งสองป้อมอะ ต้องการที่จะเอาคืนนะครับ เกมนี้น่าจะตึงอะดูทรงอะ ที่มันไม่ค่อยโหดแต่ว่าส่วนโหดมากแบบ ส่วนทีจะแพ้เลยครับ พลาดไม่ได้นะเจอตีนี้ เฮ้ยสวย เมื่อกี้เห็นดูดเอเดนดอร์หรือว่าผมไปเรียกตัวหลังเฉย แล้วก็ได้อยู่ เอเดนดอร์ยังรอดอยู่ครับได้แบนนะ เนี่ยครับผมก็สวนโหดเหมือนกันวะ โอ้โหเอเดนดอร์เก็บมาได้วะ โอ้โหแตกสองอ่ะทีม โอเคได้อยู่ได้เรียกลับนะครับ เอาได้เอเดนดอร์เฉยเอาวะ โหดปะ โอ้โหโตโร่โตโร่ เบาได้เบาคุณจะโดนโตโร่ solo queue ไหมเนี่ย โอเค กูทำอะไรอ่ะมีหน้ามึงพากูมาตายไหมเพื่อน โอเคเข้ากลางนะครับ เฮ้ยสวย เอาไปหนึ่งโอ้ไม่ตายวะ เอาแวนก่อน โอ้โหมันเด้งเลือดแวนเหรอ โอ้โหไม่กว่าจะตายหาย อะไรครับ มาตรงนี้ดีกว่า ขอ มันจะเล่นผมอะ แม่งเอ้ยอึดจัดว่ะ ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเหมือนจะมีประเด็นนะครับผมมาคุมก๊อตนะครับผม ก๊อตเกิดแล้วนะโอ้ที่มันกันป้อมอย่างเดียวโหดจัดเลยอะ กดล้างนะ ต้องล้วงให้ได้ตัว โอ้โห มีภาพว่ะ ฝั่งนู้นนะมีภาพว่ะ เออ เสียก๊อตเนี่ย ฝั่งนู้นถอยอ่ะมีแวนถอยนะ ขอเลยวะ โอเค ดีนะได้เมดมา ล้วงง่ายหน่อย เรนดอนก่อเกิดประวัตินะ ผมต้องเล่นให้ทีมนะครับ ทีมเขาไม่ยังเอาเลย เรนดอนมาวะ โอ้ปีไม่ได้วะ อยู่ห่างอย่างห่วงจะตายก็พอ เล่นก่อเกิดแล้วกัน ตามจริงไม่อยากให้เสียเกิดเลยนะ โอเค ได้ดูเรือละ สวยครับผม เดี๋ยวผมสับเป็นเคียวนะ หามุมเล่นอยู่นะครับ อาจจะต้องพีชีพนะ มาครับ เขามุนแบบวะ หาไม่เจอเลยต้องเล่นตัวไหนดีวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เราสะสมแวนการ์ดไปนะ แวนการ์ดพวกนี้โคตรโหดเลยนะครับ มาครับผม เฮ้ยเล่นกันละ มา โอ้โห ผมกลางวงผมจะตายละ ผมตายครับ สับเคียว ผมเสียดาร์กฟรีเนี่ย มีหน้าไม่เข้าไปขอ โอเค วิปโอ้สวยสวยน่าจะจบแล้วแหละ เดี๋ยวตายนะเพื่อนครูขอร้อง ไปเพื่อน จบเลยเนี่ย น่าจบไปแล้วครับ ก็เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ใครอยากดูดาวก็ไปดูท้ายคลิปนะครับ
Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.